สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างยอดก็จะพาทุกคนไปติดตามความเคลื่อนไหวของนักตบสาวไทยนะครับที่ฟิลิปปินส์นะครับซึ่งวันนี้นะครับเจ้าภาพฟิลิปปินส์ก็ได้จัดเตรียมอาหารให้กับนักตบสาวไทยนะครับแต่ว่าไม่เพียงพอนะครับต่อการทานของนักตบสาวไทยทุกคนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะสั่งมาก็เป็นการล่าช้าอีกนะครับทางสถานทูตไทยนะครับจึงได้จัดให้ ฮีโร่ของคนไทยทุกคนนะครับ อย่างนักตบสาวไทยชุดนี้นะครับก็ได้จัดเตรียมอาหารให้กับนักกีฬาเพิ่ม แล้วก็มันจะมีกะเพรานะครับส้มตำและหมูกระเทียมมาเสิร์ฟให้พวกเธอได้อิ่มท้องกันนะครับนี่แหละครับก็ถือว่าคนไทยก็ไม่ทิ้งกันนะครับทาง นักกีฬานะครับก็ได้ขอบคุณสถานทูตไทยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ